คลิปนี้จะพาทุกคนมาเช็คดูว่าดาวของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า wallet นะ แล้วก็มาที่มุมขวามือล่างสุดตรงนี้นะจ๊ะ เห็นนิ้วไหมเนี่ยนิ้วแม่ปานอยู่ตรงนี้นะคะ จ้ำเข้าไปตรงนี้เลย แล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นไปนะคะ เลื่อนมาจนเจอห้องคุกกี้ตรงนี้จ้ะ มาที่ห้องคุกกี้ อ่ะ เห็นไหมตอนนี้ของแม่ประวานเนี่ยจะมีดาวอยู่สองร้อยหนึ่งดวงเนาะ ดาวได้จากอะไรได้จากการที่เราดู ได้จากรหัสที่เราเข้าไปเรียนรู้กับทีมผู้บริหารใน Zoom นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณของทุกวัน แล้วก่อนที่จะจบซูมทีมผู้บริหารก็จะแจกรหัสให้เรามากรอก แล้วรับดาววันละหนึ่งดวงแบบนี้นะคะ ดาวไว้ทำอะไร ดาวตรงนี้เอาไว้ทำ task เก็บคะแนนนั่นเองค่ะสำหรับตัวของแม่ปานนะแม่ปานจะเอาดาวตรงนี้ไว้ทำ task เก็บคะแนน สังเกตว่าตอนนี้คุกกี้แม่ปานมีอยู่หกคุกกี้ แต่แม่ปาวานจะไม่แลกนะ อาจจะไม่แลกคุกกี้นะคะทุกคน แม่ปาวานจะเก็บเอาไว้นะคุกกี้ที่ แม่ปาวานมีนะคะ ตอนนี้มีอยู่หกนั่นคะแต่ว่าไม่แลกจ้ะ แล้วก็มาดูตรงนี้แม่ปาวานมีดาวแล้วก็มีตัว J สีขาวอีกสิบตัว J มีตัว J สีแดงหกสิบหกแล้วก็มีตัว J สีทอง สองพันหนึ่งร้อย ตัว J สีทองหัวใจอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน commission task ก็มีอยู่ สองแสนสี่พันหก อ่า สี่ สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถ้าตัวนี้นะคะหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทก็เท่ากับว่าตอนนี้แม่ปานมีเงินอยู่ สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นแม่ประวานจะหวงแหนมากนะคะ คะแนน task แม่ประวานจะไม่เอาไปใช้เรี่ยราดนะ เฉพาะเนี่ยเฉพาะตัว J สีทองถ้าแม่ประวานจะแลกนะทุกคน มันจะต้องใช้คะแนน task ตรงเนี้ย เนี่ยแลกเท่าไหร่อะเดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าแลกตัว J เนี่ยแลกเงินด้วยตัว J เนี่ยแม่ปานจะแลกถ้าเป็นตัว J มูลค่าใบละสิบบาทใช่ปะอ่ะลองดูนะ ลองดูนะว่าถ้าแม่ปานจะแลก สองพันหนึ่งร้อย ตัว J เนี่ยมูลค่าที่แลกได้อืมแม่ปานจะใช้อ่ะ ใช้ task แลกหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งบาทนะ หรือจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ปานมีคะแนน task กันเนี่ย ถ้าลองแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ย แลกได้ก็คือสองแม่ปานจะต้องใช้คะแนน commission task สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนน่ะ เออแม่ปานถึงจะแลกตัวนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ประวานไม่มีคะแนน task ตรงนี้เนาะ ก็ต้องให้หัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของมูลค่าเงินนี่ ถ้าหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเงินก็ต้องโดนหักไป สองพันหนึ่งร้อย บาท ใช่ไม่ใช่ ถ้ายืนยันการแลกก็นี่ ก็กดนี่ได้เลย แต่นี่แม่ประวานสมมุติให้ทุกคนดูแม่ปานยังไม่แลกนะจ๊ะ ตอนนี้แม่ปานจะเก็บไว้ก่อน คือตัว J สีทองอ่ะ มี สองพันหนึ่งร้อย อยู่ก็จริงตอนนี้ยังไม่แลกนะจ๊ะ จะเก็บไว้ตรงนี้แล้วแม่ปานจะถอนทีเดียวให้เป็นก้อนเลย อันนี้จะสะสมไว้ให้ได้เป็นแสนเลยนะ คือถอนทีเอาเงินแสนเลย อันนี้เฉพาะจากตัว J สีทองเนาะ อ่ะ ทีนี้มาหัวใจ ดาวดาวดาวพูดถึงดาว ตอนนี้ดาว สองพันหนึ่ง นะ อ่ะแม่ปานมีดาวอยู่ สองพันหนึ่ง ปะ แล้วจะออกมาตรงนี้นะคะ จะไปทำ task เนาะ Daily Task ก็มาที่ Daily Task นี่เลยมา จะมาทำ task เก็บคะแนนก็คือตรงนี้นะจ๊ะนี่ เวลาเราจะทำ task เก็บคะแนนเราจะต้องยืนยันการใช้ดาวหนึ่งดวง อ่ะแม่ปานต้องยืนยัน กดตกลงจ้ะ ทีนี้ดาวของแม่ประวานนะคะอ่ะทุกคนมาเช็คเลย ดาวของแม่ประวานจะเหลือกี่ดวง ใช้ไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะเห็นไหมมันก็ลดลงค่ะ จาก สองร้อยหนึ่ง ก็เหลือ สองร้อยนะ ไม่งงนะคะ ไม่งงเนาะ อืม ไปไปกันต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาทำ task เก็บคะแนนกันจ้า ส่วน task นายหน้ากับ task สร้างทีมแม่ประวานยังไม่ทำนะ แม่ประวานจะทำแต่เก็บคะแนนเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดจ้ะ เพราะว่าเวลาเราได้ตั๋วเจสีทองเนี่ย เราจะต้องเราจะได้ไม่โดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ ไปทีนี้จะพาทำ task เก็บคะแนนสไตล์แม่ประวานนะคะไปกดเข้าไปดูรายละเอียดเลยจ้านะคะ ส่วนใหญ่จะทำใน Facebook นะ ง่ายๆ คือเราจะโพสต์ปกติจ้ะ โพสต์ปกติแชร์ไป story แล้วก็คัดลอกลิงก์มาส่งได้เลยอ่ะทำตามได้เลยนะคะ มาเจอตรงนี้นะคัดลอกแฮชแท็กไว้เลยจ้ะคัดลอก แล้วก็เลื่อนขึ้นไปจนสุดนะคะอ่ามาที่ banner ค่ะ รูปอะไรจ้ะโอ้โห รูปแบบแบรนด์ดังกำลังต้องการตัวคุณนะคะ เออผู้ชายตัวใหญ่ๆนะดูเหมือนยักษ์มากเลยอะไรเงี้ยให้เราท่องแบบนี้ก็ได้ท่องให้ขึ้นใจค่ะ เราก็จะออกมาที่หน้า Facebook ของเราจ้า มาที่เครื่องหมายบวกเลยจ้า มาที่โพสต์จ้า มา ผู้ชายตัวใหญ่ๆเหมือนยักษ์เลยเนาะเนี่ยดูซิผู้ชายตัวใหญ่เหมือนยักษ์อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง ผู้ชายตัวใหญ่เหมือนยักษ์เนาะเนี่ย แล้วก็พิมพ์ว่าแบรนด์ดังกำลังต้องการตัวคุณก่อนนะคะอ่ะพิมพ์หัวข้อก่อน แบรนด์ดัง ต้องการตัวคุณอืมแบรนด์ดังกำลังต้องการตัวคุณอ่ะแล้วก็เคาะหนึ่งทีแล้วก็กดวางจ้ะ จากนั้นเราก็กดถัดไปค่ะ กดโพสต์นะจ๊ะอ่ะกดโพสต์ค่ะ เมื่อเราโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ปุ่มแชร์ค่ะ ลูกศรตรงนี้ค่ะ ให้มาเลือก story ตรงนี้นะคะไปไป story เสร็จแล้วให้มาจ้ำตรงที่ตัว A ใหญ่ A เล็กตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนแป้นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์คำว่า S I A M เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าสยาม Selection ตรงนี้จ้ะ ให้เราจ้ำตรงนี้เลย จ้ำคำว่าสยาม Selection เสร็จแล้วก็มาจ้ำอ่าเรียบร้อย แล้วก็ใช้นิ้วของเรานะคะ ที่เราถนัดอ่าแตะไปเบาๆนะคะคำว่าสยาม Selection เลื่อนขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ และเราก็ดูตรงนี้ค่ะ story ของคุณ เป็นรูปลูกโลกไหมหรือว่าเป็นรูปคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นรูปโลกโลกแสดงว่าโอเค เราเป็นสาธารณะเรียบร้อย แต่ถ้าใครไม่ใช่รูปโลกนะ ให้ไปที่การตั้งค่าแล้วทำเปิดให้เป็นสาธารณะนะจ๊ะทุกคนไม่งั้นเวลาเราส่ง task ก็จะไม่ผ่านเด้อมาแชร์ไป story ของคุณได้เลยจ้าตอนนี้นะอ่ะทีนี้เราก็รอสักครู่จนขึ้นคำว่าแชร์ story แล้วนะจ๊ะอ่ะเห็นไหมแชร์ story แล้วอย่างเงี้ยทีนี้เราก็จะมาที่ปุ่มแชร์ก็ได้นะคะ มาปุ่มแชร์ก็ได้แล้วก็เลื่อนมาจะเจอคำว่าคัดลอกลิงก์อ่ะหรือถ้าไม่ไปปุ่มแชร์ เราก็จะมาที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย แล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ตรงเนี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันจ้ะ จากนั้นเราจะออกจากหน้าต่างนี้มานะคะ มาที่หน้า wallet เนาะ อ่า ไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมมุมขวามือนะคะ มันก็จะย้อนมาหน้านี้จนเราเจอคำว่าส่ง task เนาะ แถบสีแดงๆ อ่ะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้เราวางแถวข้างบนสุดเลยจ้ะ วางลิงก์ค่ะ แตะไปแล้วก็ขึ้นคำว่าวาง เราก็วางนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะมาจิ้มตรงที่ส่ง task นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ กลับสู่ My Daily Task จ้า ง่ายๆแค่นี้ค่ะทุกคนเห็นไหมการทำ task เก็บคะแนนไม่ยากเลย ทีนี้เราก็ไล่ไปเลยค่ะนะคะ task เก็บคะแนนจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ของแม่ประวานเองอยู่เลเวลสี่ ก็จะได้ข้อละ สิบ คะแนน ถ้าทำครบทุกข้อนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ สองร้อย คะแนนจ้า อ่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ถ้ามีทีมงานท่านใดนะคะทำ task เก็บคะแนนยังไม่เป็นก็สามารถส่งคลิปของแม่ประวานให้กับทีมงานได้เลยจ้า อยากจะให้แม่ประวานทำคลิปอะไรนะคะ แนะนำการทำ task ไหน แจ้งมาได้เลยนะจ๊ะ แม่ประวานพร้อมที่จะ support ทุกคนค่ะ จะสายงานไหนก็ช่างนะคะ สายใครก็ตามค่ะ ขอให้เป็นครอบครัว Selection แม่ประวานพร้อมแบ่งปันนะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนค่ะ และเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า